ความสามารถพิเศษแบบออทิสติกซาวองค่ะ
สุดยอดมากพี่นิกนอกจากคำว่าออทิสติกที่เราเข้าใจแล้ว วันนี้จะพาไปดูอีก 10%เป็นความพิเศษของคนที่อยู่ในภาวะออทิสติกกัน
ใช่
นะคะ
คุณผู้ชมบางทีอาจจะมีแบบข้อมูลอยู่บ้างแล้วแหละว่าเฮ้ย
ถูกต้อง อืม
ทำไมบางคนกลายเป็นอัจฉริยะได้ทั้งที่เขาอะเป็นออทิสติก
อ่า
นั่นก็คือภาวะที่เขาเรียกว่า savant syndrome
ถูกต้องครับพี่นิกก็คือบุคคลที่มีความสามารถพิเศษ
อืม ใช่
ซึ่งพบว่ามีความสามารถเฉพาะเจาะจงในบางด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะการคำนวณการคิดพี่นิกไม่ว่าจะเป็นสมมติแบบว่าจิมถามเรื่องเกี่ยวกับปฏิทินวันนี้ตรงกับวันอะไร
อืม อืม ใช่ อืม
บางคนเขาจะสามารถพูดวันนั้นออกมาได้โดยที่แบบคิดแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
สุดยอดมากๆอืม
ใช่เลยค่ะ นอกจากนี้ความสามารถพิเศษในด้านอื่นๆที่ทางต่างประเทศพบนะครับพี่นิกความสามารถด้านดนตรีการอ่า
อืม อ่ะอันเนี้ยจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะอืม
ถูกต้องการคำนวณแบบแม่นยำนี
ว้าว อันนี้ออก่แนวแบบนักคณิตศาสตร์ฟิสิกส์หรือว่าแบบศึกษาในเรื่องของแบบอวกาศแบบนี้อืม
ใช่ ถูกต้องนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการแยกแยะประสาทสัมผัสทางร่างกายครับพี่ดิกายภาพแล้วก็แยกแยะกลิ่นได้ดีมากด้วย
โอ้โห
เอ
เหมือนประหนึ่งว่าที่เราเข้าใจว่าถ้าบางคนที่ตาบอดคือจะมีประสาทสัมผัสทางด้านหูเนี่ยที่ยอดเยี่ยมูมากแบบนั้น
อ ใช่ ถ กคือดีกว่าคนปกตินะพี่นิกเพราะว่าเขาจะเหมือนแบบว่าพอเสียอะไรอย่างหนึ่งไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งจะทำหน้าที่ได้ดีมากๆ
ใช
เพราะเขาจะใช้สิ่งนั้นบ่อยมากตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้
่ อ่ะถูกต้อง ใช่ใช่
ฉะนั้นวันนี้นะฮะจิมมี่จะพาไปดูนะฮะความสามารถพิเศษใน savant syndrome
อืม
ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะฮะพี่นิกนั่นก็คือ
ค่ะ
1 Spinter Skills
อืม
นั่นก็คือเป็นทักษะที่พบได้บ่อยมากๆค่ะอันนี้ความจำแบบพิเศษจำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองสนใจ
อือหือ
อ่าแต่ว่าเป็นความสนใจแบบหมกมุ่นนั่นเอง
ว้าว ใช่ๆ
อืม
คือมันเหมือนบางทีเขาตัดโลกภายนอกออกไปเลยแล้วเขาก็โฟกัสในสิ่งที่เขาสนใจ
ถูกต้อง
แล้วกลายเป็นความจำที่กลายเป็นอัจฉริยะได้อืม
เลิศอันนี้เลิศมาก ข้อ 2 talented อะ
อืม
talented อะไม่ใช่แบบว่า
<laughs> ยังไง <laughs> ความสามารถอืม
talent นะคะ เขาบอกว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะด้านครับพี่นิก
ค่ะ
อย่างเช่นดนตรีที่เราพูดการศิลปะ
อ่า ป่ะ
คณิตศาสตร์หรือว่ากลไกต่างๆ มิติสัมพันธ์อันนี้ยากมากนะพี่นิก้
อืม โอ
นะฮะเขาบอกว่าเป็นไปได้ที่จะเก่งทุกด้านได้อีกด้วย
โอ้
อัจฉริยะไหม
เหนือไปอีก
ถูกต้องอันนี้จิมว่าไม่บกพร่องแล้วนะ
อ่า
นี่คือแบบเหมือนข้อได้เปรียบของเขาเลยนะ
ค่ะใช่
และข้อสุดท้ายคือ prodigious คุณผู้ชม prodigious เป็นความสามารถพิเศษที่มหัศจรรย์มากค่ะ
อืม
นั่นก็คือทักษะที่ไม่มีในคนปกติทั่วไป
อ่ะ
อย่างเช่นสามารถคำนวณปฏิทิน100 ปีโดยคิดในใจในระยะเวลาสั้นๆก็เท่านั้นเอง
โอ้โห ใครจะไปจำได้ล่ะคะ
โอ้โห
หรือใครจะคำนวณได้ขนาดนั้นอืม
โหนี่คือเรื่องที่ดีมากสำหรับในภาวะออทิสติกซาวองยังไงอยากให้คุณผู้ชมติดตามกันให้ดีครับ
อืม PSI สารดีช่อง 99 ช่องสารคดีมีชีวิต